คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้สองตัวบนนะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะ เพราะว่าถ้าคู่โต๊ดอันนั้นหลุดมันจะมาเป็นคู่นี้ ถ้าคู่โต๊ดชุดเดิมหลุดนะ มันจะ แอดคิดว่ามันจะมาเป็นชุดนี้นะคะ เป็นเป็นเพียงแนวทางนะ อย่าว่ากันนะ ถ้าให้แนวทางน้อย มันก็โอกาสพลาดมันเยอะ อันนี้แนวทางอีกชุดหนึ่งนะคะ ไม่คู่โต๊ดบนก็สองตัวบนนะคะ อันนี้นะ นี่นะคะ สองตัวบนหรือคู่โต๊ดบน อันนี้เป็นสูตรใหม่ที่แอดให้นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น หวยมีเข้ามีหลุด อย่าว่ากันนะ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ